สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆกับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบนะครับ มื้อนี้ผมอยากกินคืออยากกินไอ้ตำกบนะครับผมตำกบหน่อยนี่ครับผม ไม้ด้านหลังเฮานี่ครับผมปลาเข่าที่แบบเข่าห่างๆว่านแบบว่าเพิ่น เพิ่นว่านแล้วมันเข่ามันห่างแล้วมันมีหญ้ามันเป็นหลุมเป็นหนองนะครับเป็นบวกเป็นหยังน้ำให้หน้า ก็ คิดว่าน่าจะเป็นตะมีกบ ก็เลยว่า กบก็หันได้ใหญ่หรอกครับแถวนี้กบก็สิรุ่นสองนิ้วนี่แหละคืออยากกินตำกบนะครับผมปิ้ง จีตำหมกพริกดิบ ก็เลยเหมือนถือโอกาสว่า เอาเบ็ดมาใส่นะครับผมหากินแบบบ้านๆเฮา อยากหยังก็มา ลงไห้ลงหน้าลงห้วยลงหนองถ้าได้แนวอยู่แนวกินนะครับไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ใส่แบบสู้ข้อจังหน่อยพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับ จังถามมาเบิ่งผลงานกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม พระอาทิตย์กำลังส่องแสงนะครับผมช่วงนี้ อากาศยังกลางเว้นนี่ร้อนหลายนะครับ <laughs> เช้านี้พาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดกบนำกันครับว่าสิเป็นยังไงเนาะคืออยากกิน ตำกบ สิได้ตนได้โตบ่ครับผมไปครับผม ไปลุ้นไปชมนำกันครับ นี่ครับ เงียบกิ๊บเลย โอ้หลังนี้ถือแล้วครับนี่ แต้มแรกแต้มแรก โอ้โห ส่วนหลังนี่ เหยื่อยังเหมือนเดิมเลยพี่น้อง เหยื่อยังคือเก่า โอ้ โอ้โหหลังนี้ถือครับผม นี่ครับ นี่ครับผมใส่สวย ใส่กำลัง พบปนนะครับ นี่เด็ดปนเลยได้พี่น้อง ปนแล้วปนแล้ว นี่ครับ พี่น้องเบื้องหลังนี่ ผมไอ้จับเขียดไปนำแล้วผมมาเสียบเบ็ดเหยื่อเขียดไว้นำ เบ็ด เป็นแนวนี้นะครับ นี่ครับผมเบ็ดเป็นแนวนี้ ขั้นโกงแบบนี้ จะมีโตวะ <laughs> เสียวเป็นงูนะครับเดี๋ยวเบิ่งกันครับ โอ้ โห โอ้ย เฮ้ย พี่น้องเอ๋ย ช่อนใหญ่ครับ โอ้ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ นี่ ใส่ถุงใหญ่กัน โอ้เด็กการเด็กการ โอ้ย เด็ดแล้วครับ กินยังเลิก โอ้ กินลึกเลย อืม ปิง มีเข็ม กัดปลาน้ำ เหยื่อเขียดอยู่นี่หลังหนึ่ง โอ้โห มีปาดตี บตีครับพี่น้องบตีก็จะปล่อยมัน เดี๋ยวผมไปเขียดกบหน่อยไปไง หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องถือเด้อครับนะ โอ้โห นี่ครับ รุ่นรุ่นน้อยรุ่นน้อย โอ้ท่านได้ใหญ่มัน รุ่นปน เอ้ย เฮ้ยปลาคอใหญ่มานับตัวหนึ่งพี่น้องเฮ้ย ตุ่มเหงือเขียดเฮา ไป อันนี้ก็ได้ ปนอยู่พี่น้องเนี่ยกบผมก็ได้ สามตัว เบ็ดเฮาเบิดพอดีพี่น้องไปสรุปผลงานกันครับบัดนี้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย กบ กบน้อยเด็บปน เหมือนกันนี่ครับผม ได้พี่เบิ่มมานำตัวหนึ่ง เบิ่มใหญ่ คุบเขียดคุบเขียดไว้กันเลย เสียบ ไปล่องเบิ่งกันหน้าค่ะมันมีปลาใหญ่ตีนะครับผมกันนี่แหละครับผม เป็นวิธีแบบบ้านๆเนาะ มื้อนี้ถือว่าเฮาได้ สองอย่างเลย กบกับบ่ทันใหญ่แหละครับผมแต่ว่าคืออยากกินแบบตำปนกบหน่อยนะครับแซ่บตัวน้อยๆกำลังกระดูกอ่อน ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมกับกดกระดิ่งไว้จะบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังก็ทารุณทาเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ